ติ๊ก ชิโร่เจอดราม่าทัวร์ลง ชาวเน็ตไม่พอใจถึงขั้นประกาศแบน กรณีภาพร่วมเฟรมกับรองประธานมวยกัมพูชา ขณะไปร่วมงานที่กรุงพนมเปญเผยควรแยะแยะ หลังจากที่นักร้องชื่อดัง ติ๊ก ชิโร่เจอดราม่าทัวร์ลง ชาวเน็ตไม่พอใจถึงขั้นประกาศแบน จะไม่ติดตามดูผลงานแล้ว กรณีมีภาพร่วมเฟรมกับรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา ขณะไปร่วมงาน วันวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม กรุงพนมเปญล่าสุดวันที่ 5 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 66 ติ๊ก ชิโร่ที่มาร่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต Y2K Confess No Lido คอนเอนกได้ให้สัมภาษณ์ชี้แจงดราม่าทัวร์ลงดังกล่าวถามถึงเรื่องแชร์ภาพคู่กับรองประธานมวยเขมร ผมไปทำงานเป็นตัวแทนประเทศ ไปทำงานร่วมกับกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม ก็มีอยู่2หน้าที่ หน้าที่หนึ่งก็คือไปนำเสนอโดรน ก็ได้ทราบข่าวมาบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เข้าใจว่าน่าจะเป็นก่อนหน้านั้นมีเรื่องของซีเกมส์ครั้งที่แล้ว มีมวยไทย ซึ่งก็เคยบรรจุไว้อยู่แล้ว และทางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเขาก็บอกว่าเขาก็มีมวยลาว ก็เลยกลายเป็นใช้ชื่อว่า มวย เฉยๆ แต่ก็เคยได้ยินมาบ้างเรื่องกุนกแม่ ทีนี้มันก็กลับวนมาอีก ในเน็ตก็มีการพูดคุยกันค่อนข้างเยอะ ก็ว่ากันไปว่ากันมา เราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ทะเลาะกันเลย ผมก็ไม่ได้รู้ลึกหรอก ไม่ได้ลงรายละเอียด ทีนี้พอไปถึงที่นั่น ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มนักธุรกิจนำเอาสินค้าของไทยไปนำเสนอที่ประเทศกัมพูชา เพราะเราสองประเทศมีการค้าขายกันมายาวนานแล้ว และสินค้าของไทยในภูมิภาคนี้เขาก็มีความเชื่อมั่น และเขาก็ชอบใช้ ก็ถือเป็นประโยชน์ที่ดีของสองประเทศในการซื้อขายกัน ทีนี้ก็มีกลุ่มเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจก็มาถ่ายรูปกัน ผมก็ไม่ทราบว่าค่ะเป็นรองประธานมวยกุนกแม่ ก็เลยพูดคุยกันในฐานะคนรู้จักกัน เพื่อนรักกัน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีตำแหน่งตรงนี้ด้วย ผมก็มีพี่ เพื่อนฝูง พี่น้องที่เป็นคนดีๆตั้งเยอะแยะ หัวเราะ เขาก็ไม่ใช่ฆาตกร เขาไม่ใช่คนที่ไปฆ่าตัดคอ ตัดแขน ก็เป็นคนเหมือนกัน และเป็นพี่น้องกันอยู่กันมาตั้งนานแล้ว ประวัติศาสตร์ก็จะมาทวงปราสาทอะไรกันอีก โอ้ย หัวเราะ ไปกันใหญ่แล้ว ทางท่านผู้นำฮุนเซน ผมก็ได้เห็นที่ท่านออกมาพูดนะครับ ท่านก็บอกว่ามวยไทยก็เป็นของมวยไทย เราจะไปเอาของเขามามันก็ไม่ถูกต้อง กุนกแม่เป็นของเขาก็คือเป็นของเขา